เอาหวัดดีก่อนมื้อนี้ช่อง ปรีชาเด้ปรีชา ชาแนลมาเยี่ยม พ่อใหญ่จ่อย <laughs> พ่อใหญ่บัดสิเฒ่าพ้นเนาะ
เออพ่อใหญ่นั่นละเอาแล้วอีกห้าปีก็ได้เงินผู้เฒ่าแล้ว
<laughs> อ่าพ่อใหญ่จ่อยเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่น บ่อยู่บ้านอยู่ซองเดี๋ยวไปในนาน้ำเหลี่ยมภาพภาพอยู่
ถ้าวันสองเที่ยแล้วเขา
เพิ่น
มาฝนมาตกมามาท่วม
อ๋อ บ่ได้ตกกาไว้
บ่ บ่ตกสิมาวันนี้สิสูบน้ำออกสิว่านมาเขามาว่านอีก
โอ้ยมันสิ
มันสิมาดำหัวมันจะมาเว้าเด้อ
มันสิทันบ่ล่ะ
ทัน
มีปลาหยังน้อนี่เนาะปลา
นี่ปลา ทั่วไปธรรมชาติปลาเข็งปลาคอปลาดุกปลานิลปลาตะเพียน
สานี่ น้ำ เป็นสีเป็นตาปลาหลายอยู่ครับ
หลาย ถ้าปล่อยเนาะซื้อมันอย่างสามสี่พันผลเนาะ
ครับปลาปล่อย เดี๋ยวก็สิขยับขยายออกไปน้ำหน้าเนาะคันแท้เพิ่นใหญ่บ่หนีไปใส่ดอก ทั้งคู่สากับปลูกม่อน เลี้ยงม่อนบ่ล่ะปลูกม่อนนี่
เลี้ยง
เอาไปเก็บเอาเฮียนหญ้าได้เปล่า
เช้าเลี้ยงแล้วย้ายเราสิไปเลี้ยงหลานแล้วสาวหลอกแล้วเมื่อวานนี้
ไปเก็บเอาเฮียนหญ้าในเปียงหญ้ามีแต่ม่อนใบไง เอาสิเฮ็ดหยังอีก
เดี๋ยวเสาเมียบ้านไปเฮ็ด เอาหัว
อ๋อเสียงกบเสียงเขียดมีบรรยากาศดีนะครับยามแลงแดดแอมแซม สมัยก่อนเพิ่นลกกาเนาะ เหียนกัดเจ็บก็เจ็บยามนี่เอ อย่างกลับบ้านกับผู้สาวยามมื้อแลงมืดๆ สมัยก่อนเนาะ สวัสดีฮอดบ้านตกกันแท้จนว่าเปียกเบิด ทางบ่ค่อยดีคือซุมื้อนี้ เพิ่นที่เอาไปเฮ็ด คอกงัว อยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็สิปลูกม่อนนะครับปลูกม่อน ปลูกบักม่วงกับ สาขุดได้จักปีแล้ว สาขุดได้สองปีแล้วครับ ก็เริ่ม เริ่มเกิดหญ้าเนาะ ด้านพุ่นกับปลูกกล้วยครับ คู่สาฟังพุ่นกับปลูกกล้วย ตะก้อนกระดำหน้าอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นขุดสาไว้ สองสา อันนี้ก็สิเป็นระบบน้ำนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ ด้านพุ่นเพิ่นล้อมไว้ ครับ น้ำเหลี่ยมๆฟังพูนนะครับ หว่านเข้าแล้วฝนมาพอดี บ่ทันได้เกิด เพิ่นว่าบ่ยอมนะครับเดี๋ยว น้ำลงนี่เพิ่นก็สิเอา เข้ามาหว่านใหม่ จังใดก็บ่ดำพะนะเล่าว่า ด้านนี้ก็ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้า ครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็น เกษตรกรที่ มีความมานะนะครับ ปัจจุบันเพิ่นสามารถ ฟื้นดินให้เป็น มูลค่านะครับ ก็มีปลูกกล้วยอนาคตก็สิงามแน่นอนนะครับ รถไถนา เอามาปั่นหอยโข่งนะครับสูบน้ำ จากสานี่แหละครับ มาใส่งานหน้า รถไถนาก็จอดไว้หน้าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้คือแหล่งน้ำนะครับเป็นน้ำใต้ดิน อันนี้น่าสิเอิ้นว่าสิบแผงนะครับ ถือว่าเป็นบ่อใหญ่พอสมควร น้ำงานหน้าปลาเต็มเลยครับ อันนี้ในงานหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นการพลิกฟื้น ผืนนานะครับให้เป็นประโยชน์ อันนี้นาพ่อใหญ่จ่อยนะครับ ในเขตบ้านสัตว์ใหญ่ตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่ก่อนเพิ่นอยู่กรุงเทพเงินเดือนเป็นแสน ตอนนี้เพิ่นก็มาอยู่บ้านนะครับเป็นเกษตรกร ครับป่าในนาก็หลาย เทิงคันนาเทิงทางยางนี่ก็สิเป็น หญ้านะครับ ปลูกหญ้าไว้ให้งัว อันนี้ก็ปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ งามคือกัน กล้วยมีบักพร้าวครับ บ่น่าเชื่อนะครับ แต่ก่อนก็เป็นนาแล้งๆทุ่งหนึ่ง ปัจจุบันก็สามารถ พลิกแผ่นดินให้เป็น ที่อุดมสมบูรณ์ได้ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตาม ช่องปรีชา ชาแนล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ